สังเกตจากกระจกหลังนะครับ ถ้ากระจกหลังสุดดันขึ้นเนี่ยเท่ากับว่าจบแล้ว รอดูเลย จอดำดำแดงแบบนี้ ถ้าบางตัวนะครับก็จะเป็นสีเหลืองดำนะครับ ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้ว เอส แอล เค เนี่ยจะได้ภาพลักษณ์ที่แบบสปอร์ต สวัสดีครับพบกับผมนะครับเอิร์ธจาก TopCar นะครับ และวันนี้มีมาแล้วครับ รถสปอร์ตนะครับ Roadster สวยๆ จากค่าย Mercedes-Benz นะครับ นั่นก็คือ Mercedes-Benz SLK สองร้อย นะครับ คันนี้เป็นชุดแต่ง AMG รอบคัน รถยนต์ศูนย์ไทยนะครับ คันนี้มาดูกันว่าออปชั่นคันนี้มีอะไรบ้างกันดีกว่าครับผมหนึ่งเลยกันชนนะครับ ก็จะเป็นแบบ AMG แบบนี้นะครับ ก็จะมีบางคันที่ขายที่ไม่ใช่กันชน AMG ด้วยดูดีๆนะครับ คือจะไม่มีร่องตัดมาแบบนี้นะครับ จะเป็นระนาบไปแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ที่เห็นอยู่จะมีรอยตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวผมเก็บสีให้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ติดช่วงสงกรานต์นะครับผมไฟหน้าเป็นแบบสองตัวแบบนี้นะครับ ไฟหน้าตัวท็อปนะครับ กระจังหน้า แบบนี้เห็นไหมยังสวยงามอยู่เลย คันนี้นะครับเป็นรถยนต์สีขาวแน่นอนแล้วครับว่าภายในของตัวศูนย์เนี่ยปี สองพันสิบสาม คันนี้มาดูกันว่าสีอะไรครับเนี่ยดู shape ของเขาเนาะดูคอนเซปต์ของเขาเลยนะครับ หน้ายาวๆของเขาเนี่ยและมีร่องตัดตรงนี้นะครับ ดูสวยงามลงตัวมากๆ หลายท่านนะครับชอบ เอส แอล เค มากกว่าตัว เอส แอล ซี ซะด้วยซ้ำเพราะอะไรแน่นอนครับ รูปทรง เอส แอล เค นะครับ ดูสปอร์ตกว่า เอส แอล ซี เอส แอล ซี จะได้ภาพลักษณ์แบบว่าเอ่อคุณชายคุณชายหรูๆนะครับ แต่ เอส แอล เค เนี่ยจะได้ภาพลักษณ์ที่แบบสปอร์ตนะครับ ดูอ่าต่อก็จะมีครีบตรงนี้มาต่อนะครับ เห็นไหมเพื่อให้ fitment ลงตัวสวยงามมากๆนะครับ มาชมภายในกันดีกว่าครับ โอเค ในส่วนของภายในดูสภาพกันก่อน สภาพกริบมากๆ มากจริง ๆนะครับ ตัวเบาะผมแจ้งก่อนนะครับ ว่าตัวเบาะเป็นตัวเบาะพิเศษนะครับ ถ้าตัวเป็นปกตินะครับ จะเป็นเรียบไม่มีลายเดินด้ายแบบนี้นะ อันนี้เดินด้ายสีดำตรงกลาง เดินด้ายสีแดงตรงขอบนี้ทั้งหมด เห็นไหมฮะ ตัวเบาะตัวนี้จะนั่งสบายกว่า มีมิติที่สวยงามมากกว่านะครับ และจุดเด่นของคันนี้คืออะไรกันล่ะ แน่นอนครับ ผมเข้าไปนั่งให้ดูก่อน บางคนเบื่อแล้ว ผมเชื่อว่าหลายคนเลยครับ ใช้เบาะแดงนานๆเนี่ยจะเบื่อ นี่ครับ คันนี้เป็น belt แดง ตัวเบาะเต็มนะครับ belt แดงดูครับ ดูสปอร์ตมากๆ แบบนี้ เห็นไหมฮะ ผมเชื่อว่าไม่เบื่อง่ายเท่าตัวเบาะสีแดงแน่นอน เนี่ยดูสปอร์ตมาก และคันนี้เป็นรถศูนย์ไทยด้วยนะผมสตาร์ทให้ฟัง ไม่มีสั่นแน่นอน ผมแก้ไขไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คันนี้มีคลิปซื้อรถยนต์ด้วย เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ตามปกติ คันนี้สบายใจได้ memory ใช้งานได้นะครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม ใช้งานได้หมดนะครับ นี่ปรับ กระจกข้างปรับไฟฟ้า ตรงนี้ปรับไฟฟ้านะครับ แน่นอนครับ ทางเราทำให้ดูแลให้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย โอเค มาดูที่หน้าเรือนไมล์กันดีกว่าครับผม เจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับ โอ้โห สบายสบายไม่น้อยมือเดียวนะครับ ง่ายมากเราแจ้งตรงอยู่แล้วนะครับอ่ามาดูกันต่อ พวงมาลัยปรับไฟฟ้านะครับ เห็นไหมใช้งานได้ขึ้นลงหน้าหลังนะครับพวงมาลัยทรง เอ เอ็ม จี นะครับพร้อม multifunction และพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยนะครับ เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ และเดินด้ายสีแดงตรงนี้ เห็นไหมเดินด้ายสีแดงตรงนี้ คู่กับตรงนี้เบาะ belt สีแดง ตรงนี้แดงแดง belt สีแดงเนี่ยเดี๋ยวไปเปิดปิดหลังคากันและดูข้างในกันดีกว่าครับ โอเคครับ มาต่อนะครับ เก๊ะใช้งานได้นะฮะที่ใส่เหรียญตรงนี้ใช้งานได้นะครับ มีที่จุดบุหรี่อยู่ด้วย สไลด์ใช้งานได้นะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นที่เปิดประทุนนะครับ อยู่ตรงนี้เก๊ะห้องโดยสารใช้งานได้ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ใช้งานได้หมดครับ เสียงเพลง ใช้งานได้ครับ แอร์ เปิด เอ ซี ทุกตัวบิดได้หมด เห็นไหมครับ รีวิวรถมือสองต้องแบบนี้นะ สเปคทุกคันนะ ทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่เนี่ยผมบิดให้ดู เนี่ยใช้งานได้หมด ใช้งานได้หมด เป็นไง แอร์เย็นเลย ไม่ต้องไม่มีปัญหาครับ อ่ะ มาต่อที่ E คือ Eco แน่นอนครับ S Sport M คือ Manual นะครับผม Audio Disc ยู เอส บี Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ ใช้งานได้หมดนะครับ โอเค ง่ายๆ นี่หมุนได้หมด เห็นไหมฮะ หมุนใช้งานได้หมดนะครับ ตัวจอนะครับ จอดำ ดำแดงแบบนี้ ถ้าบางตัวนะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองดำนะครับ ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้ว และที่สำคัญครับ Analog Clock นะครับ ของเดิมจากศูนย์นะครับ รถคันนี้ รถ Mercedes-Benz Thailand นะครับ นี่ เซ็นเซอร์ก็มีรอบคันนะครับผม หน้าหลังก็อยู่ตรงนี้ โอเค มาเปิดปิดประทุนกันดีกว่าว่าคันนี้เป็นยังไงครับ แจ้งนิดนึงว่าเวลาเปิดปิดประทุนนะครับ ต้องปิด bonnet ด้านหลังสุดก่อนนะครับ ถึงจะเปิดปิดได้นะครับ แบบนี้เป็นต้น เห็นไหม เปิดได้ครับ เรียบเนียน สังเกตกระจกหลังครับ ดันขึ้นสุดคือจบแล้วนะครับ และนี่ครับ เปิดปิดใช้งานได้หมดครับ ไม่มีปัญหา ไม่มีเสียงใดๆ เห็นไหมง่ายมาก อ่า เดี๋ยวผมปิดต่ออีกทีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูว่าด้านหลังเนี่ย มีพื้นที่บรรจุของได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ สังเกตจากกระจกหลังนะครับ ถ้ากระจกหลังสุดดันขึ้นเนี่ย เท่ากับว่าจบแล้ว รอดูเลย เรียบร้อยครับแค่นี้เองง่ายมากนะครับแจ้งก่อนว่าตัวหลังคาของศูนย์ แจ้งก่อนนะครับแจ้งก่อนว่าทุกคันเป็นหลังคากระจกหมดนะครับดูกันดีๆนะครับซูมกันดีๆเห็นไหมมีร่องตรงนี้ ถ้าข้างในคันนี้เป็นออปชั่นเดิมๆนะครับคือจะมีแผ่นปิดบางๆถ้าอยากได้หลังคาที่มองเห็นข้างบนไปเปลี่ยนได้นะครับไปเปลี่ยนได้มาเป็นตรงนี้นะครับจะมองเห็นมาดูในส่วนของด้านหลังตัวรถคันนี้นะครับ เอส แอล เค สองร้อย สัญลักษณ์ชัดเจนครับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันตรงแบบนี้นะครับนี่ครับที่ผมบอกว่า bonnet ที่ต้องปิดแบบนี้นะครับ คู่มือมีครับ ของผมว่าจุสัมภาระกระเป๋ายี่สิบนิ้วได้สองใบนะครับตรงนี้ ไปต่างจังหวัดได้แน่นอน เห็นไหมอ่าเวลาจะเปิดปิดประทุนก็ใช้แบบนี้แค่นั้นเอง โอเคอย่าวางของตรงนี้นะครับมีป้ายเตือนอยู่โอเคครับ มาในส่วนของตัวล้อรถยนต์กันดีกว่าครับล้อรถยนต์นะครับเป็นล้อทรง เอ เอ็ม จี นะครับขอบสิบแปดนิ้วนะครับคันนี้ก็ จากที่ดูแล้วใช้งานได้อีกยาวนะครับปีสิบแปดแต่ดอกยังมีอยู่เยอะนะครับเป็นมิชลินนะครับผมใช้งานได้อีกยาวๆเลยโอเคมาที่สำคัญมาดู shape ของรถกันดีกว่า เห็นไหมครับว่าตั้งแต่ตรงนี้ที่มองจากด้านข้างนะครับจะมีร่องแบบนี้นะครับ ร่องตัดมาตรงนี้เลยเห็นไหมมาเพิ่มตรงนี้อีกมีอีกเส้นหนึ่งตรงนี้นะครับนี่ shape มาตรงนี้เลยตรงนี้คู่มาดู side skirt ด้วยตรงนี้ จะมาอยู่ที่ตรงนี้ เส้นมา shape ของเขาตรงทุกอย่างรถคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนวัดสีทุกจุดรวมถึงข้างในตรงนี้ด้วยนะครับผมโอ้โหดูสวยงามมากจริงๆ ขออนุญาตไปแบบกระชับกระชับนะครับว่ารถคันนี้เรารีวิวเยอะแล้วไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องเลขไมล์ไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมโอเคมาดูน็อตกันครับ น็อตนะครับเห็นไหมเดิมเดิมทุกอย่างไม่เคยถอดแกะนะครับนี่เดิมเดิมเดิม เดิมก่อนไปไฟดูเครื่องก่อนเห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าแห้งครับ แห้งไม่มีซึม เพราะว่าซึมถ้าซึมผมเปลี่ยนซีลเรียบร้อยแล้วครับ แต่คันนี้ผม service ให้เรียบร้อยเติมน้ำมันขับอย่างเดียวขาไฟสวยทุกอย่างคันหน้าปกติครับผมย้อนไปดูตรงนู้นเลยครับ เห็นไหมสบายใจได้ครับ อ่าเป็นไงสบายใจกันนะครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลยแค่ยังไม่ได้ทำความสะอาดห้องเครื่องให้ดีนะครับแต่รถไม่โทรมผมต้องแจ้งอย่างนี้รถไม่โทรมแน่นอนครับผมโอเคมาครับและ ต่อไปนะครับ ทุกท่านอยากทราบราคากันอยู่แล้วนะครับ Mercedes-Benz เอส แอล เค สองร้อย คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับสีขาวภายในดำเบลต์สีแดงนะครับออปชั่นมีครบอย่างที่เห็นนะครับใช้งานได้หมดเต็มรูปแบบรถคันนี้เป็นรถศูนย์นะครับแจ้งก่อนนะครับเบาะเป็นตัวเต็มเบลต์สีแดง ครบครับเห็นไหมเลขกิโลเมตร เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองครับผมทาง TopCar ขอเสนอขายครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้ไม่แพงอย่างที่คิดแน่นอนครับรถมือเดียวนะครับหาไม่ได้แล้วสำหรับคันนี้นะครับผมเชื่อว่าใหม่มากผม service ให้แล้ว ขับสบายใจเติมน้ำมันขับอย่างเดียว เปิดที่ Google Map ของท่านนะครับ TopCar แปดแปด หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับผมก่อนเข้ามานะครับทักไลน์เรามาครับ แอท ท็อปคาร์ แปดแปด นะครับทำการนัดหมาย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับทางเราจะได้จัดเตรียมคิวกับลูกค้าให้นะครับผมสบายๆเลยครับโอเคย้ำอีกครั้งครับลูกค้า YouTube นะครับอยากให้มาติดตามที่ Facebook ของ Top Car นะครับเราก็จะมีโปรโมชั่นดีๆแคมเปญดีๆมากมายนะครับหรือ TikTok ของ Top Car ของเราตอนนี้นะครับก็มีมาแล้วก็กำลังบูมมากๆเลยครับ TikTok Top Car นะครับผมโอเค ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปคาร์ แปดแปด ดอท คอม มีทั้งบริการซื้อขายแล้วก็ประวัติโปรไฟล์ของเรานะครับเข้ามาชมได้เลยครับผมโอเคย้ำอีกครั้งครับ Mercedes-Benz SLK สองร้อย ปี สองพันสิบสาม รถศูนย์ไทยแลนด์นะครับสีขาวออปชั่นเต็มข้างในแบบนี้ไมล์น้อยๆ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรลำดับหนึ่งหาไม่ได้แล้วในราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม add ไลน์มาครับ แอท ท็อปคาร์ แปดแปด นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ครับแต่อย่าลืมครับอยากซื้ออยากขายรถนะครับต้อง Top Car ครับ add ไลน์มาครับ Top Car แปดแปดแปดครับผม แอท ท็อปคาร์ แปดแปด สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ